And uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล
in their droves
สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะ
Thousands of away supporters here too.
กันใน
All of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere.
ขออภัยครับ
The match, I think,
ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ สี่ แล้วก็แพ้ให้กับบอร์นมัธหนึ่งหนครับ ก็นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ สามประตูต่อศูนย์ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับบอร์นมัธ
Egypt see making a difference here.
ชุดสี แดงดำจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Yeah, the goalkeeper, Kepa. He never seems to get flustered or, or lose his composure.
เคอร์เกส ยกขึ้นหน้า มาเลยครับคุก
That kind of calmness is infectious too, and
คุกพักแล้วหยอดมาตรงนี้เซเบนโยได้ซัดกดโอ้โหโอกาสทักทายครั้งแรกเป็นของเจ้าบ้านครับ
Kind of contact.
โอ้โหทักทาย
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
แบบ หนักๆ เลยครับเปิดเปลี่ยนแกนมาครับแล้ว ดูดบอลลงสวยมากครับแล้วแทงมาช่องนี้หลุดเลยครับแล้วได้ซัดตรงนี้บอลมันหักข้อมากเกินไป เปิดเกมมาก็ได้ลุ้นก่อนเลยครับทางด้านเจ้าบ้าน โกนาเต้
Gravenberch.
โกนาเต้ ให้มาที่แม็กริสเตอร์ครับออกซ้ายมาเวอร์จิฟันได
Robertson.
แอนดูโรเบสัน
Forward it goes.
หยอดขึ้นหน้ามา กักโป
He's made sure that that won't get through.
ติดทางด้านคุก คุกย้อนมาตรงกลาง ฮูจิเซนไหลออกซ้ายมา
Forward quickly.
เคอร์เกส เคอร์เกสวนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับฮูจิเซน
Christie tries to switch the play.
ฮูจิเซนเปิดเปลี่ยนแกนมาที่คุกโอ้โหแล้วดูดบอลลงได้สวยเลยครับคุก
Cook.
คุกบนแล้วฝากมาตรงกลาง
Kluivert.
ไคเบิร์ต ให้มาตรงนี้ <laughs> บูเก็บบอลไม่ได้ครับแม็กคริสเตอร์ตัดได้ กักโปฝากมาทางด้านลุยดิอาร์ตตอกส้นกลับมาโมเมดซาร่าซาร่ามีพื้นที่แล้วแทงมาซะ ลุยดิอาร์ตครับจังหวะจะยิงเราไปเสียหลักล้มเหรอครับ
Bournemouth pushed both
เซเมนโย อัตาราออกซ้ายมา เอ้าแล้วมาเข้าทางเซเมนโย เซเมนโยหลุดมาแล้วฟานไดก็ยังมาช่วยซ้อนไว้ได้ครับหูเกือบไปครับโกนาเต้พลาดครับเมื่อสักครู่ครับ
Confidence there. Oh, that's an excellent try, and once he picked it up,
นี่ครับแทงออกซ้ายมาโกนาเต้ไปเหมือนแตะบอลให้เซเมนโยครับ โชคดีที่ยังมีเวอร์จิลฟานไดมาซ้อนได้ทันครับ เซเมนโยเสียดายเลยครับจังหวะนี้ครับ คิโซ เปิดลูกเตะมุมเข้าในมาเป้าที่บุ๊กแม็กริสเตอร์ยังเคลียร์ได้แล้วโมซาร่าจะสวนแล้วครับ ให้มาลุยดีอาร์ตโอ้โหแล้วมาหนึ่งต่อสองลุยดีอาร์ตดึงจังหวะรอออกซ้ายมาโมซาร่า โมซาร่าให้กักโปกักโปฝากมาเร็วที่แล้วเล่นชิงมากักโปหลุดมาซัดตรงนี้โอ้โหเสียหลักลงอีกแล้วโมซาร่าแล้วสุดท้ายล้ำหน้าครับอู้ดูดูต้องไปเช็คครับตรงนี้ว่าเป็นอะไรครับโอ้โหก่อนหน้านี้ก็เป็นหลุยดีอาร์ครับที่รื่นล้มก่อนที่จะได้ยิงครับบริเวณนี้เลยครับ ไม่รู้เจ้าบ้านวางยาหรือเปล่าครับ โอ้โหเป็นไรครับสนามวันนี้ จังหวะจะได้ยิงครับรื่นล้มสองหนแล้วครับลิเวอร์พูล แอนดูโรสัน โรเบร์สันย้อนคืนมาแม็กลิสเตอร์ โยดมาตรงนี้ไม่ถึงกักโบอดัม แล้วเสร็จทางด้านแม็กลิสเตอร์เอาแล้วไป สุดท้ายผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์ครับพยายามไปแก้จังหวะก่อนหน้าครับแม็กลิสเตอร์ กิโซ สาดยาวขึ้นหน้ามาเลยตรงนี้ โกนาเต้ยังเคลียร์ได้ บอลอยู่ที่รุยดีอาร์ตครับบนคืนกลับมา แอนดูโรซัน
Jack Poe.
แอนดูโรซัน ให้มาที่กักโป กักโปย้อนคืนกลับมาเล่นที่แอนดูโรซัน ย้อนขึ้นหน้ามาครับดีอาร์ตดีอาร์ตพักพักแล้ว <laughs> สุดท้าย ยังเคลียร์ได้ครับเซเมนโย เคอร์เกสฝากมาฮูเจเซน บอลอยู่ที่เคอร์เกสครับบนคืนกลับมาฮูเจเซน ไหลออกซ้ายมา ฮูเจเซนเล่นกันได้คิสเซล กักโปแล้วแทงมาตรงนี้ไม่ถึงหลุยดีอาร์ต โอซาร่าพักพักแล้ว สุดท้ายเซเบนโยลงมาช่วยได้ดีครับ
Adams. fifteen minutes till half time.
คุก หยอดขึ้นหน้ามา
Cook.
ออสชาร่าโอ้โหแล้วตรงนี้โดนซ้อนสองคนแล้วเวอร์ จิลฟานไดพยายาม
Oh, that is asking for trouble.
ไปดัก ยังได้อยู่ครับเปิดยัดเข้ามาตรงนี้เลยไปหมด เลยครับโอ้โห
The referee's awarded a free kick.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal.
เอาแล้วเดี๋ยวต้องมา ดูครับ เหมือนเวอร์จิลฟานได จะไปฟาวครับ จังหวะก่อนหน้าครับ
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
นี่ครับ จังหวะ ที่จะเปิดครับ โอ้โหพยายาม
It's just a stern lecture.
ไปสกัดแหละครับผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกระยะอันตรายเลยนะครับ คิเซลเปิดยัดมาตรงนี้โอ้โห
Clear.
ยังมีโกนาเต้ครับมงเคียงมาไคเวิร์ด เสร็จแม็กลิสเตอร์แล้วลิเวอร์พูลจะสวนดีอาร์ตมาคน เดียว
Going through.
หลุยดีอาร์ตด้านซ้ายมีกักโปวิ่งทำทางอยู่โอ้โหแล้ว สปีดความไวของดีอาร์ตมาคนเดียวแล้วซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ
Diaz. All right.
โอ้โหจังหวะสวนกับลิเวอร์พูลครับทางด้านหลุยดีอาร์ตครับ
Breakthrough strike.
อุสปีดต้นของเจ้าตัวครับผู้เล่นแนวรับบอลหมัดตามไม่ทันครับ
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
one man show เลยครับโซโล่เดี่ยวมาคนนี้ครับ
That's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where, didn't need to waste any time weighing things up. That's a crack.
นับหนึ่งแล้วครับลิเวอร์พูลครับ คู่สามขอไว้ครับเป็นคะแนน ประตูที่ต้องการเลยครับ ถ้าเก็บ นัดนี้ได้นี่จะทิ้งห่างอาร์เซนอลไปอีกครับนี่ครับโซโล่เดี่ยวมาครับของหลุยดีอาร์ตหลุดเดี่ยวมาแล้วซัดด้วยขวากับบนเสียบเสาสองเข้าไปเลย หลุดเดี่ยวมาตั้งแต่กลางสนามครับเราลากมาเรื่อยๆครับไม่กล้าทำฟาวล์เลยครับกลัวที่จะโดนใบแดงแล้ว ได้รอเป่าแบบนี้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลบุกมา
Liverpool draw first blood here.
นำ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
วูจิเซน เล่นกันทาง ด้าน กิเซล วีจิเซนฝากมาตรงกลาง ซาบานยี่ ให้มาทาง ด้านคิเซล
Liverpool are leading with half-time drawing close.
ไหลออกซ้าย มาเคอร์เกส เคอร์เกสไม่ผ่านแรง
Gravenberch
กับเฟนแบก
his foot in there.
บอลย้อนกลับมาตั้งที่เทนอเล็กซานเดอร์โน
Alexander-Arnold.
เทนโนวนขึ้นมาโกนาเต้เชื่อมมาโดมินิกโซบอตไล
Szoboszlai.
ให้มา ทางด้านไรอันกาเฟนแบก
Five minutes till half-time.
กาเฟนแบกโอ้โหพยายามจะลากหนีตรงนี้สุดท้าย เป็นบอลฟาวครับของ ทางด้าน บอลหมัดแหละครับไปตัดใส่ทางด้านไรอันกาเฟนแบก วิจิฟันไดสาดยาวขึ้นมากักโปพักพักแล้วหาเหลี่ยมซัดตรงนี้ โอ้เกป้าก็ ยัง
That was no routine save.
ยืนตำแหน่งได้ดีครับ
Oh, that's a sparkling save.
ออกบอลไวมาเซเมนโย
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ไหลออกซ้ายเคอร์เก ส หักเข้ามาครับเซเมนโย
Bournemouth at home do
อดัมย้อนขึ้นกลับมาตั้งที่อดัมอีกครั้ง ฮูจิเซนเปิดเปลี่ยนแกนมาเลยครับคุก คุกวางแล้วเล่นกับทางด้านไคเบิร์ต ดิเซล ให้มาตรงกลาง บุก ออสซาร่าแล้วเสร็จทางด้านกาเฟนแบก <laughs> แล้วเคลียร์ตรงนี้ไม่ดีแต่ยังมาเก็บงานได้ครับกาเฟนแบกออกขวามา แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกมานำบอร์นมัธไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆที่ชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Lead, but I think Liverpool really have a chance to reflect too. They worked tirelessly to make
นะครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับลิเวอร์พูลชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead. They don't have to overcommit, but they can place more emphasis on stretching their advantage
ฮูจิเซน ไหลออกซ้าย มา เคอร์เกส
without necessarily neglecting things defensively.
ฝากมาทางด้านคิสเซล เคอร์เกส <laughs> แล้ว หนีได้ครับตรงนี้เคอร์เกสเคอร์เกสโดนตัดโดยกาเฟนแบก บอลย้อนกลับมาตั้งที่โกนาเต้ โดเดวิกโซวาได แอนดูโรสัน ฝากมาตรงกลางเลยครับ โซบอได โมซาร่าย้อนคืนกลับมา เทนอเล็กซานเดอร์อาโนจะเปิดเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านลุยเดียส แล้วสุดท้าย ยังได้อยู่ครับคิโซ แทงออกขวามาเลยบุ๊ก บุ๊กจะ ตรากเข้าใน <laughs> แล้วยกมาตรงนี้เซเบนโยได้ซัดโอ้โหตรงนี้อู้ยังตีเสมอไม่ได้ครับเกือบไปครับลิเวอร์พูลครับ โอ้เซเมนโยครับหลุดมายิงอีกแล้วครับ อู้อันตรายจริงครับบอลจากทางด้านกลับขวาครับ รอบนี้ หยอดตักแนวรับมาแล้วโอ้เซเมนโยครับยิงไม่จับเลยครับ ฮาริสันเบเกอร์ ย้อนมาตั้งที่โกนาเต้ โมเมดซาร่า ย้อนคืนกลับมาโกนาเต้ โกนาเต้ฝากมาตรงกลางครับโมซาร่า ไลอันกาเฟนแบก ไหลออกซ้ายมาแอนดรูโรสัน
Second half.
อเล็กซิสแมกกาดิสเตอร์
So far, Jim?
บอลย้อนมาที่
To see out the game
แอนดรูโรสันครับตั้งที่แมกกาลิสเตอร์
room for trouble. Uh, I just
ไหลออกขวามา
sending out the wrong message.
โมซาร่าย้อนมากักโปซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกนะครับ
And he's there to clear it.
เซเบนโยได้อยู่วนขึ้นมาเคอร์เกส เปิดเปลี่ยนแกนมาครับซาบานยี่อดัม
Adams
อดัมหยอดขึ้นหน้ามา
hoists it forward.
แล้ว สุดท้าย บอลออกข้างไปแล้วครับ เป็น
Bournemouth are making a change now.
บอลทุ่มของลิเวอร์พูลแม็กลิสเตอร์
And it's got through.
ดีดมาโกดี้กักโปแล้วสุดท้ายบอลหลุดออกหลังไปแล้วครับ เกป้า สาดยาวขึ้นหน้ามาเลยจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับเวอร์จิลฟันได แอนดูโรสัน ให้มาทางด้านไลอันกาเฟนแบก
Szoboszlai.
โดดบิก
Alexander-Arnold.
โซบะได เล่นกันทางด้านเทนอเล็กซานเดอร์โน
Here's Mohamed Salah.
โมซาร่าตอกส้นกันมาเทนอโน เทนอเล็กซานเดอร์อาโน
Too strong for his opponent.
<laughs> ไม่ผ่านคริสตัล
Defence got better of him this time, but I'm sure he'll go again.
ซาบันยี่ออกขวามาคุก ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ
And it's played forward.
กลับมาชมกันต่อในเกมครับกักโป หักเข้ามาโซวาไรเชื่อมกับโมซาร่า โมเมดซาร่าโอ้โหแล้วหนีได้สวยตรงนี้ซัดเองบอลมันเบาเกินไปเลยครับ
Oh, that should have been two. Mohamed Salah really did let them off the hook. They could have wrapped it all up.
เพอร์เกตให้มาตรงกลาง
Billing.
บิลลิงไหลออกขวามาคุก คุก ดึงช้าเลยครับฝากมาตรงกลางคิสเซล คิสเซลโยดขึ้นหน้ามาตรงนี้โอ้โหโกนาเต้ยังเกี่ยวไปได้ครับแต่ยังได้ไปลูกเตะมุมนะครับทางด้านบอลมัด โอ้โหแล้ว
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
ลิเวอร์พูล ยังปิดเกมไม่ ได้แบบนี้ครับ บอลมัดก็ยังมีโอกาสตีเสมอนะครับเหลืออีกประมาณสิบนาทีครับก่อนช่วงทดเวลา
Steve.
คิโซ ผ่าตัดเข้าในมาครับคิโซอดัม
Adams clips one through.
ยกออกมา ทางด้านกาบซ้ายเซเมโยเซเมโยมีเวลาเปิดมาแล้วตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ยิงวิ่งมาโฉบยิงตรงนี้ครับ โอ้โห อีวาดิสันครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
Brilliantly dispatched.
โอ้โหนี่ครับอย่างที่เรียนไปครับลิเวอร์พูลครับจบไม่ได้ครับ
Get the right position.
โดนตีเสมอจนได้ครับในทีที่แปดสิบสองครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของทางด้านบอร์นมัธนี่ค่อนข้างดีเลยครับยังไม่แพ้ใครครับนัดล่าสุดเพิ่งถล่มเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเรานัดนี้ตามตีเสมอลิเวอร์พูลครับยิงสวยจริงๆ โอ้ ลูกนี้กระโดดยิงของแท้ครับเปิดยัดมาตรงนี้แล้วโอ้โหนี่ครับ half volley ครับ ผ่านหน้าเทนอเล็กซานเดอร์อาโนเข้าเสาไกลไปเลย ตีเสมอได้สำเร็จครับบอร์นมัธ โอ้โหเราต้องมาดูครับลิเวอร์พูลจะเร่งได้มากน้อยแค่ไหนครับ
That has certainly made things interesting.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage.
แม็กลิสเตอร์เล่นกับวิจิวฟันได
But for me, they've got to chase a winner.
แอนดูรูสันฝากมาแม็กลิสเตอร์ กักโป
Gakpo.
โคดีกักโปฝากมาหลุยดีอาร์ตแล้วแทงออกซ้ายมาสวยครับแอนดูรูสัน
Now it's Diaz. Diaz spreads it towards the left.
แอนดูรูสันโอ้ไปจับบอลยาวก็จังหวะนี้โรเบร์ตสันเสียของเลยครับ แต่ยังเป็นบอลของเทนอาโน
Can they convert
เทนอเล็กซานเดอร์อาโนพาขึ้นมาเองแล้วทางด้านกลับขวาแล้วเปิดมากักโปได้ควิดตรงนี้โอ้โหเกป้า super save เลย
He's pulled off a
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
โอ้ลูกเซฟของ เกป้า จังหวะนี้ครับ นี่ครับขอบอลแล้วโฉบมงครับโอ้โห ยังเป็น super save ครับทางด้านเกป้า
Liverpool making consecutive changes here.
เทนเอ็กซ์เดอร์โนครับจะเปิดลูก เตะมุมเข้ามา
Diaz.
เทนนาโนหยอดมาที่เสาไกลตรงนี้ยังเคลียร์ออกมาได้
Goal is
บอลไม่ไปไหนเคอร์ติสโจน
he's lost his appetite
เคอร์ติสโจน
It's difficult to be sure exactly what
ดึงแล้วให้มาแอนดรูสันเชื่อมกับกัก
is, but
โป
his race is certainly
กักโปฝากมาดาวินพลิกพลิกแล้วเจอช่องโอ้จะยิงตรงนี้โดนบิลลี่สกัดผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal.
เสียดาย ครับโกดี้กัปโปอยู่ที่ นั่นกับซ้ายครับไม่แทงคืนให้ ครับ แล้วจะเป็นบอลสวนของ บอลมัด วาลิสันแล้วตรงนี้โกนาเต้ดักได้ ไอซอนไบเกอร์ครับออกบอลไวทันทีตรงนี้ดูว่าจะทันไหมครับโมซาร่า
Now it's Mohamed Salah.
พักพักแล้วไหลออกขวามา
Now it's Darwin.
ดาวิน ดาวินดึงดึงแล้วไหลมาโมซาร่าเล่นชิงกันแล้ว
Nunez. And the volley.
โอ้โห จัดสินใจยิงเลยครับดา
And that may well be that.
วินแล้วเรียบร้อยครับ
Is that.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
Full of moments and talking points.
ครับลิเวอร์พูลครับทำได้ เพียงบุกมาเสมอบอร์นมัธไป
Given it either way.
หนึ่งประตูต่อ
It's in the end to share its spoils.
หนึ่งครับ โอ้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Entertaining Jim, you reflect on what we've seen.
แล้วก่อนที่จะจากลากันไปครับผมมี
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
สินค้าดีๆมา แนะนำในช่วง ท้ายคลิปวิดีโอครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ